ร้องเพลงนานแล้วนะคะและยิ่งมาดีใจที่ได้ร้องเพลงงานนี้ด้วยนะคะใครๆที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะตอนนี้เรามีงาน Siam Prays for Nepal นะคะใครๆก็รู้ตอนนี้ใครๆก็รู้เรื่อง top hit ของโลกเลยเนี่ยที่ที่เนปาลเขากำลังประสบ เหตุ แผ่นดินไหวอย่างหนักเลยนะคะตอนนี้ประเทศไทยเรานะคะแล้วก็เครือห้างสยามนะคะตั้งแต่ตรงนู้นมาถึงตรงนี้เลยเขาก็จัดงานที่นี่ให้พี่ๆมาร่วมด้วยช่วยกันส่งน้ำใจไปที่ประเทศเนปาลนะคะอ่ะ มาสู่เพลงสุดท้ายกันดีกว่า ร้อนไหม ที่เนปาลร้อนกว่า ใช่ไหมตอนนี้เขาขาดเต็นท์อย่างหนักมากเลยนะคะก็ เดี๋ยวเราก็คงจะจัดหาซื้อไปแต่ว่าพี่ๆก็ช่วยกันนิดนึงส่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆไปให้เขาด้วยนะเดี๋ยวหนูก็จะไปใส่ เหมือนกันคนไทยไม่ทิ้งกันคนไทยไม่ทิ้งโลกด้วยครับ เพลงสุดท้ายนะคะ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่ามันไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปรียบยิ่งกว่าชีวิตที่ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยยังดูง่ายได้ แม้ว่ามันไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยดีกว่าคุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย ว่าที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งฉันก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะยอมฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน โอ้ ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกได้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันที่ยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอ เพราะมาก เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งฉันก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันแล้วเดินแล้วหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ตบเร็วไป อ่ะปรบมือ ขอบคุณค่ะ